สวัสดีค่ะ เช้านี้เราก็จะมารีวิวที่เอ่อ breakfast ที่มะลิรีสอร์ท เกาะกระดานนะคะ เกาะที่สวยที่สุดในโลกเราก็ต้องตามรอยมานะคะ อาหารเช้าถือว่า อร่อยมากมาตรฐานนะคะ เบคอนก็จะสวยคุณภาพดีเราชิมแล้ว
ตัวขนมปังของเราเป็นขนมปัง homemade นะทำเอง
ขนมปังเป็น homemade นะคะทำเองแล้วก็วัตถุวัตถุดิบส่วนใหญ่จะเป็นมาตรฐานมากอร่อยค่ะ กล้วย ที่นี่ขนมปังทำเองนะคะ เชฟเชฟเขาจะ present นี่ อันนี้ก็จะมีเจียด้วยนะคะ chia seed ที่ที่อื่นเราจะไม่ค่อยมีแต่ที่นี่ก็จะค่อนข้างสุขภาพนะคะ จะมี เจียมีมีมีข้าวโอ๊ตนะคะ มีเมล็ดทานตะวันนะคะ เชฟเขาก็จะพูดภาษาอังกฤษดีมากนะคะ เรามาช่วงช่วง low season นะคะ แต่ว่าก็อาหารเยอะ
ไข่ต้มเหรอ ตอนจะกินไข่ต้มเหรอลูก
ผักว่ามีหรือเปล่าคะ
หนูจะกินไข่ต้มใช่ไหมคะ มาค่ะ เดี๋ยวมาม่าหยิบให้นะคะไปไปเอาจาน
ก็จะเป็นข้าวผัดอันนี้นะคะ
จาน
แล้วก็ อันนี้จะเป็นอันนี้หนูไม่รู้คืออะไร น่าจะเป็นอาหารใต้ แต่อันนี้เป็นเบคอนเป็นแฮม เครื่องทำกาแฟเขาจะอร่อยนะคะ กาแฟเขาจะอร่อยนะคะ แล้วก็ผลไม้จะอยู่ในตู้แช่แบบนี้นะคะ ก็ถือว่ามาตรฐานมากนะคะนี่ค่ะ ก็จะเป็นผลไม้ก็จะมี แตงโม สับปะรด มีโยเกิร์ตนะคะ หยิบได้ นี่ กาแฟเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เครื่องทำกาแฟลาเต้จะอร่อยมากนะคะ ลาเต้ร้อน สมก็สี่ดาวนะคะ อาหารเขาจะอร่อยนะคะ เบคอนคุณภาพดี ขนมปัง homemade เขาทำเองนะคะ เขาบอกเชฟทำ
มาม่าจะกินด้วยแผ่นหนึ่งค่ะ
นี่แบบนี้นะคะ โต๊ะนั่งเราก็จะนั่งข้างนอกแบบนี้นะคะ อากาศรับลม รับลมเย็น แบบนี้ เราสามารถนั่งข้างนอกได้ นั่งข้างในได้นะคะ นั่งช่วงนี้ฝนหยุดตกแล้วนะคะ นี่ <laughs> โอเค ก็ถือว่าโอเคมากนะคะ อาหาร เดี๋ยวเราพาดูอีกค่ะ เราพาดูอีกรอบ โอเค
ของคุณพี่เสร็จแล้วนะคะ
โอเค
เดี๋ยวทานไม่หมดมาเพิ่มเติมได้นะ
ได้ขอบคุณมากค่ะ
ทานไม่หมดไม่ได้ทานหมดมาเพิ่มได้
ทานไม่อิ่ม ขอบคุณค่ะ Sorry อันนี้ของเราได้นะคะ แฮมชีสนะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาทานอาหารเช้า
She's so lovely.
เย้